เมื่อเมียหมดความอดทนกับผัว ผู้หญิงอ่ะ เป็นเพศที่มีความอดทนสูง ถ้ารักใครแล้วเนี่ย จะให้ใจไปเต็มร้อย การแสดงออกชัดเจน รักมากก็โทรหาบ่อย ส่งข้อความว่าห่วงใยเอาใจใส่ผัวอย่างดี ถ้าผัวทำตัวเป็นคนลึกลับ กลับบ้านไม่ถูก ส่งข้อความไปก็ไม่อ่าน โทรหาก็ไม่รับ ไม่ติดต่อกลับ ไม่รู้ว่าไปอยู่กับใคร ปล่อยให้เมียเป็นห่วง แล้วก็ทำแบบนี้เป็นประจำ วันหนึ่งถ้าผู้หญิงหมดความอดทน เขาก็จะเลิกโทร เลิกส่งข้อความ เลิกตาม แล้วก็เลิกห่วง ผู้ชายหลายคนรำคาญเมียตัวเองว่า ทำไมชอบบ่น ชอบบังคับให้ทำนู่นทำนี่ ขอให้รู้ไว้ว่าเขายังรักคุณอยู่ ยังแคร์คุณอยู่ ยังอยากอยู่กับคุณ อยากเห็นคุณได้ดี อยากมีชีวิตคู่ที่มีความสุข แต่ถ้าวันหนึ่งเมียคุณเลิกบ่น ไม่บังคับคุณอีกต่อไป แสดงว่าเขาอะเลิกแคร์คุณ เลิกสนใจ หมดความอดทน แล้วก็พร้อมที่จะเลิกกับคุณ อยากจะบอกผู้ชายทุกคนให้รู้ไว้ว่า ถ้าเมื่อไหร่ที่เมียไม่โทรตาม ไม่แคร์ ไม่หึงหวง ไม่สนใจ เฉยเมย กับคุณ แสดงว่าเขาคืนอิสระให้คุณ ปล่อยมือจากคุณไปแล้ว ที่เขาทำแบบนี้ ไม่ใช่เพราะว่าเขาไม่รักคุณ แต่เขาอะจำเป็นต้องไป เพราะคุณไม่เห็นค่า ไม่เห็นความหวังดี ตีราคาความรักต่ำเกินไป เมื่อเมียคุณทำใจได้แล้วอะเขาจะไปจากคุณแบบไม่หันหลังกลับมาอีกเลย ฝากไว้ให้คิดครับ